สวัสดีครับ วันนี้โรงเรียนบ้านนาอ่างได้ดำเนินการ PLC ในขั้นตอนของ Plan ในการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาภาษาอังกฤษ คณะครูและก็บุคลากรได้ร่วมกันวิเคราะห์สังเคราะห์ในครั้งนี้เป็นครั้งที่ 2 กิจกรรมจะเป็นอย่างไรนั้นเรียนเชิญทุกท่านรับชมได้เลยครับ โรงเรียนบ้านนาอ่างจัดประชุมการดำเนินงานโครงการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของนักเรียนโรงเรียนขนาดเล็ก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 4 ด้วยกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ในกระบวนการแพลนครั้งที่ 2 เพื่อวิเคราะห์ผลสัมฤทธิ์ตัวชี้วัดในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ภาษาอังกฤษ เป็นแนวทางในการยกระดับผลสัมฤทธิ์ต่อไป
สาระที่จะพัฒนาก็คือสาระที่ 4 ใช่ไหมอิท
ค่ะสาระที่สี่
ภาษาและความภาษากับความสัมพันธ์กับชุมชนและโลก มาตรฐานที่ 4.1
เป็น สาระที่สองนะคะสาระที่สองที่เด็กของเรา8คนทำคะแนนได้ไม่ถูกเลยสักข้อ แต่ว่าที่จะพัฒนาก็คือสาระที่สี่
สาระที่ 4 แปลชีวิต
ที่ ค่ะที่เด็กเด็กทำแล้วสาระมันต่ำกว่าสาระอื่นค่ะได้คะแนนต่ำกว่าสาระอื่น
จากหัวข้อที่เราได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน เด็กต้องมีความรู้พื้นฐานมาตั้งแต่ ชั้นอนุบาลจนถึงป.1 ป.2 แต่ว่าชั้นที่จะพัฒนาก็คือระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5
ค่ะสำหรับในชั้นป.5 นะคะก็จะมีการเสริมเรื่องคำศัพท์ค่ะแล้วก็การ ใช้โครงสร้างของประโยคค่ะเพื่อในการสื่อสารในชีวิตประจำวันค่ะประโยคง่ายๆในการทักทายนะคะเพื่อที่จะสามารถนำไปใช้ได้ข้างนอกค่ะ
ในการนี้ได้รับคำปรึกษาจากท่านดร.ปัญญารัตน์ จันกอง ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 4 และนายเมธีมูลทิ ศึกษานิเทศ เป็นผู้เชี่ยวชาญในการวิเคราะห์